Previously on the
The Mean Greens ตอนแรกแม่งก็เป็นเกมดัดๆแหละจนกระทั่งผมเจอไอ้โหมดเตะฟุตบอลเนี่ย
ฟุตบอล
เอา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 
โอ้โดนของอีก
อย่าน็อต
มึงดันมามึงดันมาเดี๋ยวกูเตะเข้าไป
ดันเพื่อมาเอา
สลับทีมเลยสลับทีมเลยแม่งโคตรเสียเปรียบเลยดูดิ
โอเคสลับทีมนะรอบนี้
ได้ลองท้องอะไร
ลองท้องนี่ท้องยาวป่ะครับ
นั่นมัน
ใช่ครับใช่ครับลองท้องน้องยาว แหม
ที่มันเค็มๆอันนั้นดอง
ไอที่เขาทำโอลิแฟนใช่ไหมครับ
ใครวะ
นั่นมันดอม
นั่นเดียลองครับ
ที่เอาไว้สูบกัญชา
โอ้ตายหายชาติไหนอีดอกทองช้างเย็ด
อะไรครับ
มึงมาเกลียดกูมึงโกรธกูมึงตกนรกไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
น็อตเข้าบอลน็อตเข้าบอล น็อตก็อู้
อุ้ยอุ้ย
ทีมมึงหายเลยเฮ้ย
เฮ้ย เหี้ยตัดบอลเลยเหรอ
เอาจะ
เอ้ยเชี่ยเอ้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 ย reload reload
เพชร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 น็อตเลี้ยงบอลมาแล้วเพชร
พี่ผมตาย
จิบหายแล้ว
โดนลุมอ่ะเดี๋ยว
น็อตเคลียร์บอลไปน็อตเคลียร์บอลไป โอ้ยอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
เอาละสุดเร่งผมใหญ่แล้วผมไม่ต้องห่วงผมละ
โอ้ยโอ้ย
เว้ย พี่โจช่วยผมหน่อย
พี่โจช่วยอะไรนะพี่โจตาย
นี่ก็ เตะเลยนะ
เรียบร้อยตาย
ไปไปไปดันดันดันเออ
โอ้โหเหี้ย
โอ้ยเหี้ยเล่นไหนพี่โอ้โห
น็อตน็อตน็อตไปเคลียร์ขึ้นเคลียร์ขึ้นไปเคลียร์ขึ้นเคลียร์ขึ้นถ่ายไปถ่ายไป
เอ้าอายเฉย แม่งทำไมเหมือนกัน
คนในฝั่งนู้นแม่งคมจริงๆว่ะ
โอ้ลากผม
โอ้ไหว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 
นาย support
โดน
อุ้ย
ตายแล้วตายยกทีมแล้วไปได้โอกาสแล้วพี่ฟิว เร็วเร็วโอกาสมาแล้วโอกาสมาโอกาสมา
ไอ้เหี้ยวิ่งตามไม่ทัน
ไอ้ วิ่งตามไม่ทัน
เอาโจกันเอาโจกัน เออเพชรลงเพชรลง
ตายกับประตู
เออนั่นแหละหมดทีมสวย
เพชรติดอะไรวะ
เลี้ยวเหรอ
เพชรชิบหาย
ทำไมลูกบอลบัก
ได้ละได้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  yes
โอเคพี่โจแผนเดิม
อะไรคือลูกบอล
เอ้ย
เอาไถ
ดันอะไรเนี่ยน็อตไอ้น็อตดันอะไร
เหี้ยเกี่ยบอลอย่างเดียวเลย
เน้นเขี่ย เน้นแทง
เออดันดันไปพี่เออสามัคคีสามัคคี
ไอ้เหี้ยตีมันเป็นสามัคคีชุมนุมกันจังวะ
ไอ้เหี้ยติดขาติดขา ติดขาหมู
ไอ้เหี้ยหมูไอ้สัตว์ แม่งจะปาระเบิดแม่งก็โดนบล็อกเจริญที่ผายชีวิต
เออเออเออเชี่ยเชี่ย อะไรอะไรอะไรเผาอะไรมาเผาอะไรเผาผีเหรอเผาผีเหรอ
เผาผีว้าว
โอ้โห RPG
เอาเชี่ยติดหมูโอ้ยโอ้ยแม่ย้อย หมูเชี่ย
วิ่ง
แม่งเอ้ย คราวนี้เดี๋ยวต้องให้พี่โจเลี้ยงบอลแล้วล่ะ
เออ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยหมดทีมแล้ว
ให้พี่เลี้ยงบอลคนเดียว
ทีมหมายถึงทีมเราใช่ไหม
เราพี่
เจ๊กูเลี้ยงบอลคนเดียวเหรอน็อต
เดี๋ยวแล้วอยู่ไหนกันแล้วอยู่ไหนกันมองไม่เห็น
วาย
โอ้ยแมปเหี้ยอีกแล้ว
เอ้ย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 ลูกบอลลูกบอล
ไอ้เหี้ยกว่าจะตาย
โอเคแสดงว่ามึงยังไม่ตาย
อุ้ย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 เหี้ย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  เลือดเหลือสอง
มึงอยู่ไหนมึงออกมาไอ้สัตว์
เออเอาเลยเลยสอง
เออ
แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงไอ้โจโจกูขอโทษ
อยู่ไหนไอ้สัตว์ วะโอ้ยหมูนี่เอ้ย
เฮ้ยเหี้ยมันดันมาละ
เฮ้ยเฮียเฮียหมูหมู
หมูไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เข้าไป
เข้าไปเร็ว
เออ
ว่า
เข้าโซนนั้นไม่ได้เลยว่ะยาวไปยาวไป
เหี้ย
เอ้ย ไปพี่ไปพี่
วาย
เออนั่นแหละพี่สวย
ผมไม่
โอ้
ลา
ยอมอ่ะเอา
เป็นโกไม่ยอม
ก่อน
สู้ๆนะ
ไม่ยอม
ไม่ เพชร
อะไรไม่ยอมเหรอไม่ยอมเหรอ
ไม่ยอมไม่ยอม
ชิบหายไอ้โจ
ไอ้เหี้ยกูจะยิงไม่ยิงไป
วิ่ง
เอ้ยสวยสวยพี่สวย
กูไม่ยอมหรอก
ดัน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 
ตอนนี้ต้องเป็นของกูเท่านั้น
เฮ้ยอื้อหือ
ดัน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 ไปเลยดันดันดัน
ดันอยู่ดันเอ้ยเลยเลยเลย ไม่นี่
วาย
เออ เรียบร้อย เปลี่ยนทีมก็ไม่ได้ผล
น็อตฮัลโหลน็อต
จงปล่อยให้มันคิดปรุงแต่งไปจงปล่อยให้มัน yes
น็อตน็อตหายไปไหนน็อตน็อตมาปิดคลิปกับพี่ก่อนน็อตหรือว่าอยากแก้มือก็ได้นะฮะ
ที่ yes
อืม
ถ้าน็อตอยากแก้มือก็ได้นะฮะ
มาครับ
แก้มือไหมฮะน็อต
แก้มือแก้มือนะ
เอาว่ะเขาอยากแก้มือว่ะ
อยากแก้วะ
แก้ผ้าครับเอาไม่ใช่
แก้ผ้า ก็ได้นะฮะเดี๋ยวแก้ผ้าไปเล่นเกมไปได้นะฮะไม่ซีเรียส
ผ้าครับ
ไอ้เหี้ยหนาวตาย
หนาวตรงไหนพี่อากาศร้อน
คนหนาวไข่ แถวนี้มันโร่ไอ้อู้ยยังอยู่อ่ะพี่อยู่อ่ะ
ว้า
ว้า
ไอ้เหี้ยใครวะน็อตเหรอ เอือ
อืม
<chuckles> เพชรสู้เขาเพชร
ไอ้เชี่ยกระสุนปืนกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัส
กระสุนปืน
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนไอ้เหี้ยเพชรฟูจิทีม
เฮ้ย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 ไอ้สัส
เฮ้ย
เฮ้ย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 เกือบช่วยทำคะแนนแล้วอะ
เชี่ยเพชร
เอา
เอ้า No ammo
เรียบร้อย
ดันอะไรดันอะไรฮะดันอากาศเหรอ
ไม่ดูบอล <chuckles>
มึงเป็นเหี้ยอะไรมึง ชอบโรเห รอ
I'm the Jew
You see me rolling นี่ไง
I'm the
rolling ไอ้สัส
Loving in the sea
เออ
อ้าว อะไรคือพี่เอาลูกซองยัดหลังเพชรไม่ตายแต่ว่า
ไอ้เหี้ยติดตูดหมู
น็อตเอาลูกซองยัดตายโอ้ยติดหมูติดหมู
อาเม อาเม อาเมปู
วาย ไอสัตว์มึงเล่นอย่างงี้กูเหรอ
เอื้อ
เล่นอย่างงี้กูเหรอขอบคุณมากน็อต
บอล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 
เชียร์แล้ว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 เสียเปรียบ ลูกบอลลูกบอล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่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 
ดันดันดันพี่ดันดัน
ไอเชี่ยหมูส้นตีนไอสัตว์
ยังดันได้อยู่ ไอ้หมูนางโง่เอ้ยเฮ้ยเพชรเพชร
เอ้ยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ดันดันไปได้อยู่ดันได้ดันได้เอ้ยได้อยู่
ระเบิดทำเหี้ยอะไรได้กูถามจริง
เอากูจะยิงไอ้ฟิวโดนเพชรเฉย อ๋อ rolling ว่ะ You see me rolling
เออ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 
วุบวุบ
เออ
เออโอ้ยกระเด็น
วุบ วุบ วุบ
วุบวัดมานะวุบวัดมานะ
เอื้อ เอื้อ
วุบวัดมานะ ไอ้หมูเวนไอ้สัส
<laughs>
กูกัดใจกับหมู
ดีมาก
เอ้ยเอ้ยรอบนี้เสียเปรียบอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อ่า กูเชื่อ ไอ้ฟิว ไอ้ฟิวต้องติดดิว่า
<chuckles> เกมนี้มันตึงจริง
ไอ้หมู
ไอ้เหี้ยอืม
เออตึงตึงตึง
กูจะตึงกับหมูนี่แหละ
เฮ้ยหมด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 
เอ้ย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 โอกาสมาแล้วโอกาสทองโอกาสทองโอ้ยโอกาสทอง
จังหวะจังหวะจังหวะนี้แหละ มีเวลา6 วิไอ้เหี้ยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วมันจะเกิดแล้ว เพชรเพชรเพชรเร็วเกิน
เอ้ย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 
โอ้
โอ้ my god
โห ตัวตายไม่เป็นไร
ไอ้ฟิวได้โอ้เฮดจอด
ขอแค่มันเข้า
เหี้ยแล้วไง
เฮ้ยสองอะนะ
เอาวะเราสองแล้ววะ
แต่เหี้ยแล้วเราโล่งเลย
เออ แต่สอง
วี เออ
เอ้ยเอ้ย
ไอ้หมูส้นตีน
ไอ้โจ ไอ้เหี้ยไอ้สายสไนนะมึงนะ
พี่ก็ตายไปด้วย
ไอ้เวโรนี่เหรอเวโรนี่
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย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 
วัดวัด
โอ้โหจุบหลา
ไม่ทันโอ้ย
วัด
จุบจ๋าปากหมูป่า
ตุ๊บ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 
ไอ้ ว้า โอ้
อะไรพี่
ไม่ทัน
ชัยชนะกำลังจะเป็นของเราแล้วพี่ชัยชนะชัยชนะ ชัยชนะ ไอ้เชี่ย ไอ้ลูกบอลไม่เข้าไอ้เชี่ย ได้แล้ว
ไอ้เหี้ยโคตรลุ้นอ่ะ
เหี้ยเลย เหี้ยเลย
โอ้ย
โอ้โคตรเหี้ยเลย
เหี้ยโคตรลุ้น
ครับสำหรับ แมตช์บอลหยุดโลกเป็นไงบ้างฮะ
เหนื่อยครับ
โคตรมัน
เหนื่อยกับอะไรเหนื่อยกับหัวเราะใช่ปะ
เหนื่อยกับหัวเราะทั้งเหนื่อยกับ สมรภูมิที่ดุเดือดครับ
ดุเดือด
สำหรับวันนี้นะพวกเราก็แค่มาเตะบอลกันเป็น
PT
นะครับ <coughs> ส่วนในอนาคตเราจะเล่นเกมนี้อีกหรือเปล่าเนี่ยก็ไม่รู้นะฮะ ให้รีวิวเกมนี้กันรู้สึกยังไงบ้างสำหรับเกมนี้
เกมนี้นะครับสำหรับ ใครที่นึกถึงวัยเด็กเล่นหุ่นทหารเขียวแล้วอยากให้มันเป็นจริงๆเนี่ยแนะนำครับราคาก็ถูกแถมถ้าใครเป็นแฟนแม่ป้อมนะครับ ถ้าใครคิดว่าอยากลองเล่นเกมนี้ด้วย มันมี DLC สำหรับ มี DLC นักมวยปั้ม2คนนะครับก็คือล็อบแวนแดมกับเคิร์ทแองเกิลซื้อได้รวมแพ็คมา40 บาทใครอยากลองจัดเลยครับ
ครับน้องเพชรว่าไงฮะ
กูไม่ได้สอนเหี้ยกูกระตุกจิตกระชากใจ
นี่คือการเปิดการรีวิวใช่ไหมเนี่ยเพชรอ่ะ
ใช่ใช่นี่แหละนี่แหละนี่แหละ กระตุกจิตกระชากใจ
รีวิวโคตรโหด
ครับสำหรับเพชร
แล้วมันกระตุกจิตกระชากใจไหม กระตุกอยู่แล้ว
เกมนี้เป็นอะไรที่บอกได้เลยว่า ถ้ามีตังค์ก็ซื้อครับไม่มีตังค์ก็ไม่ต้องซื้อหรอก เกมมันดาดมากเลย เกมมันดาดแต่เล่นกับเพื่อนได้นะสนุกดี ใช่ใช่
ถูกๆเอง20 บาทเอง
คุณฟิลว่าไงฮะสำหรับเกมนี้
หลอยหลอยหลอย
ไอ้เหี้ยคำเดียวตัดสินทุกอย่าง
ว่าไม่ควรแบบซื้อมาเล่นคนเดียวอ่ะแต่ถ้าซื้อมาเล่นกันเองเนี้ย หลอย
เล่นแบบนี้ใช่ไหมหลอยเนาะครับก็ก่อนจะโอ๊ยไอ้เชี่ยกูลิ้นพันกันอีกแล้วพอจะพูดปิดคลิปตัวเองเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพ่อหนุ่มหน้ากากชมพูคนนี้นะครับผมคนอื่นๆมีอะไรจะฝากไหมฮะ
ช่องซิวัตนัตตี้นะครับเดี๋ยวจะมี อะไรสนุกๆหรือมีอะไรที่ในอนาคตอยากจะทำลงไปในช่องนั้นนะครับเหมือนเดิมครับแล้วก็
ครับผม
ถ้าใครคิดจะเรียนดนตรีนะครับ อย่ามานะครับ
What the fuck
แค่นี้ครับช่อง YouTube ครับผมซิวัตนัตตี้ครับ
ครับงั้นสำหรับวันนี้เราต้องลากันไปก่อนนะฮะให้น้องเพชรเข้าไปกินข้าวเลยฮะน้องเขาหิวแล้วนะฮะ
ใช่
ครับ
หิวแล้ว
บ๊ายบายฮะ
หิวข้าวครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ